พี่น้องชาวราศีธนูครับในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านมีความสมหวังในสิ่งที่รอนะครับจะมีความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการการงานการเงินมีโอกาสที่จะดีและเติบโตขึ้นและมีแนวโน้มที่จะได้บ้านได้ที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่า แนวทางในการแก้ไขอะไรที่ควรระวังมีอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเส้นทางดวงของท่านจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของหน้าที่การงาน แนวทางชีวิตการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองไม้เท้า สองไม้เท้าคือโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีธนูที่ต้องการมีงานนะครับใครที่รองานก็เริ่มต้นได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่ามีอาชีพอิสระขึ้นมานะครับคนที่ทำงานอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตต่อไปในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับอาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการรับตำแหน่งใหม่อาจจะมีการสร้างอาชีพเสริมอาชีพอิสระเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นคือโอกาสที่ดีและยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องรายได้การเงินตามมาด้วยไม่เลวนะครับสำหรับคนที่รอโอกาสแบบนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานเป็นสองถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความเข้าใจที่ดีต่อกัน การติดต่อการสื่อสารการเจรจาข้อตกลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสดีนะครับเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็พัฒนาไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจที่ดีสร้างงานสร้างอาชีพได้รวมทั้งโอกาสที่ดีในการที่จะสานต่อความรู้สึกดีๆให้กลายเป็นความรักได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานเป็น The Moon นะครับ The Moon คือบรรยากาศที่อาจจะมีความ คลุมเครือในบางเรื่องนะครับรอการตัดสินใจนะครับสับสนอยู่กับเหตุและผลบางอย่างที่ยังไม่เคลียร์ไม่ชัดในช่วง ต้นเดือนนะครับท่านค่อยๆแก้ค่อยๆดูแล้วท่านมีโอกาสที่จะผ่านจุดนี้ไปได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพได้งานเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินแนวทางเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือความสมบูรณ์นะครับ การงานดีการเงินดีมากปัจจัยภายนอกโดดเด่นมั่นคงสมบูรณ์ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินรายได้ต่างๆองค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เด่นเป็นพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็นแปดไม้เท้า ขยายงานสร้างอาชีพได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นเข้ามาด้วยและที่ดีเป็นโอกาสนั้นคือโอกาสที่ชาวราศีธนูมี ช่วงเวลาที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่หลังงามๆมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินเป็นหนึ่งถ้วยบรรยากาศดีราบรื่นนะครับใครที่รอเงินได้เงินใครที่รอการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีบรรยากาศสดใสขึ้นชีวิตก็จะมีความสมบูรณ์ มั่นคงขึ้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตมีทรัพย์สินรายได้เข้ามาตลอดนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือการตัดสินใจนะครับพี่น้องชาวราศีธนูมีช่วงเวลาของการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับครอบครัวด้วยในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับหนักแน่นมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมุทะลุบ้างอะไรบ้างต้องลดจุดนี้นะครับการตัดสินใจอะไรก็ตามก็ต้องรอบคอบมีเหตุผลนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของครอบครัวความรักนะครับมีแฮงแมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าแนวโน้มที่ท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมากเกี่ยวกับประเด็นความรักมีนะครับอาจจะย้าย จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากเป็นพิเศษต้องระมัดระวังต้องใจเย็นๆนะครับบางคนพอใจนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้รอโอกาสนี้อยู่ก็เป็นการสิ้นสุดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ดีเราสามารถที่จะเริ่มต้นโอกาสใหม่ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักเป็นสิบถ้วยนะครับนี่การรอคอยจะสมหวังนะครับเกี่ยวกับความรักนั่นแหละในรูปแบบที่มีการเปลี่ยนแปลงรอคอยความรักเข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็เริ่มต้นสร้างโอกาสตัวเองใหม่ๆเกี่ยวกับความรักมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับคือประเด็นความรักนี่มีทั้งการเปลี่ยนแปลงมีทั้งการรอคอยจะสมหวังนะครับท่านมีโอกาสที่จะเลือกได้แล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้เพื่อก้าวไปสู่จุดใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศชีวิตเริ่มดีขึ้นลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างสิ่งดีๆมีกิจกรรมดีๆมีความบันเทิงมีความสนุกสนานเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองเป็น Temperance ชีวิตก็เหมือนสายน้ำเริ่มมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งจะนำเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตที่ รู้สึกว่าแย่ๆของท่านนะครับก็จะพัดผ่านอะไรที่ร้ายๆออกไปแล้วนำสิ่งที่ดีเข้ามานะครับการงานจะดีขึ้นการเงินดีนะครับแล้วความรักที่ว่ามีปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็จะเริ่มต้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับภาพรวมแล้วโอกาสแนวทางชีวิตของท่านเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดถ้วยนะครับบางคนยังตกอยู่ในภวังค์ความคิดคิดสับสนกับเรื่องบางเรื่องรอคอยการแก้ไขรอคอยความสว่างกระจ่างรอโอกาสอยู่นะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีธนูเป็นแปดดาบนะครับเรื่องข้อผูกพันข้อผูกมัดยังต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่เรายังสลัดไม่พ้นนะครับภาระหน้าที่บางอย่างภาระของหนี้สินภาระของความรับผิดชอบที่ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดมาแล้วนะครับค่อยๆแก้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขได้ในวันเดียวชีวิตค่อยๆเดินทางเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้ไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับการงานของท่านเริ่มมีโอกาสที่ดีนะครับใครที่รองานก็เริ่มมีงานเข้ามานะครับอาจจะผิดหวังซ้ำซากอาจจะคิดสับสนกับเรื่องแนวทางการดำเนินชีวิตการงานแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสของท่านคือการเริ่มต้นที่ดีได้งานขยายงานสร้างงานสร้างโอกาสใหม่ๆมีความเข้าใจในการสื่อสารการติดต่องานได้ดีขึ้นนะครับการเงินเป็นช่วงเวลาที่ดีท่านจะมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินรับทรัพย์ทั้งอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินด้วยเป็นบรรยากาศที่มีความสมบูรณ์ปัจจัยภายนอกเด่นมากนะครับบ้านที่ดินทรัพย์สินรายได้ต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องของความรักเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนะครับท่านอาจจะต้องเลือกต้องคิดต้องจัดการสะสางปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่ด้วยในช่วงก่อนหน้านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากเป็นพิเศษเกี่ยวกับความรักและครอบครัวนะครับใครพอใจก็พอใจบางทีก็อาจจะเป็นทุกข์ได้นะครับและมีโอกาสเริ่มต้นประเด็นความรักได้ใหม่จะมีความสมหวังรออยู่ข้างหน้ามีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆเข้ามานะครับส่วนโอกาสแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับมีอุปสรรคเรื่องของสุขภาพมีอุปสรรคในเรื่องของภาระหน้าที่บางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบต่อไปอุปสรรคบางอย่างก็เกี่ยวกับความคิดนะครับคือคิดเยอะสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มดีขึ้นนะครับใครที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆเริ่มมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักชีวิตจะมีความสมบูรณ์มีความสุขมีความสมหวังมีความร่าเริงสดใสขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพอสมควรทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะครับก็เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังนะครับในแนวทางของดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีธนูทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสดใสสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ